โดนครับ โดน ปลานิลครับ ไซส์ไม่เล็กครับ นี่ โอ้ ไซส์ มองหน้าผมอยู่ครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ โอ้โห ไหนครับ น้านุ่นดูตัวปลาหน่อย
ข้างหลังปลา เดี๋ยวปลานะ
เอ้า ไอ้นุ่นไม่ได้มากระสังเหรอ กระสังเปล่า
เฮ้ย
โอ้ ไซส์โลครับเพื่อนๆ น้าบังยิง น้านุ่นยิงโดนตรงไหนเนี่ย
กลางตัว
กลางตัวครับผม ไซส์โลครับ อื้อหือ ดูน้าบังกันครับ มันไปแล้วเหรอ เฮ้ย บ่มีลมกว่าอย่างไอ้นุ่น นู่น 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 มันจิบอยู่ตรงนู้นครับ เดี๋ยวผมจะจำจุดนะครับ ถ้ามันจิบบ่อยๆ ผมจะลงไปนั่งตรงจุดๆที่มันจิบนะครับ ว้าว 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 ไปดูน้าบังกันดีกว่า ปะโถ น้าบังกลัวปลาหายครับ เอาปลาใส่กระเป๋าไว้ครับ น้ำมีไม่แช่ครับ โอ้โห ตรงนี้มีปลานิลครับ เหมาะมาก โอ้ 3 โลไม่ขาดแน่นอนครับ ตรงนี้ บังยิงตรงไหนครับ บังครับ โอ้ ยิงตรงนี้ ทะลุตรงไหนครับลูกพี่ โอ้ ทะลุตรงนี้ครับเพื่อนๆ มันมายังไงครับ น้าบัง
หล่อนโผล่ขึ้นมาซื่อ
น้าบังบอกว่า โอ้ มันหล่อนโผล่ขึ้นมาซื่อๆ น้าบังก็เลยซัดกกคอเลยครับ รู้จักไหมกกคอเพื่อนๆ ต้นคอนั่นแหละครับ ตรงนี้เป็น โอ้โห มันเหมาะนะ เพราะว่ามันมีปลานิลตรงเนี้ย เพื่อนๆคงไม่เห็นนะ เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้โห จิบต่อหน้าน้าบังเลยครับ มันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นปลากายอย่างที่น้าบังว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมไปหาจุดนั่งก่อน กวนคนอื่นเขาเยอะ เดี๋ยวเขาจะว่าเอาครับ ฮะ โอ้ย น้านุ่นเล็งแล้วครับ น้านุ่นเล็งแล้วครับ ไม่ได้ยิงครับ เป็นไงครับน้านุ่น มันไปแล้วเหรอ ผมไม่รู้ว่าขึ้นตรงไหนนะครับ นี่ น้านุ่นยิงลงตรงเนี้ย ไกลครับ <laughs> ไม่รู้ว่ากี่เมตรเนี่ย ขึ้นตรงไหน กิ่งไม้สีเขียวๆ อ๋อ ขึ้นตรงบริเวณเนี้ยฮะ โอ้ย เขาได้ปลาคนละตัวแล้วครับ ผมมัวเล่นไม่ได้ละ
หนึ่ง สอง สาม โอ้ ข้าม จูหญิง
บอ
ไอ้เอาลูกขี้หิน ยันขี้หิน
บอก็หนึ่ง สอง สาม แล้ว กดผิด กดตรงเนี้ย
โอ้ ข้าม
กดไกลไม่โดนนะครับ น้านุ่นยิงปลาช่อนไม่โดน ผมยิงไม่ออก เพราะว่ากดผิดที่ ไซส์พอสวยอยู่นะ เห็นอย่างนั้นนะฮะ เข้าแขนอะ
เฮ้ย ยางมันแข็งขึ้น มันโดดว่ะ
เมื่อกี้ยิงไปแล้วนะครับ เป็นปลานิล ถ้าช้ากว่านี้คงจะไม่ทัน อุ้ย เล็งเกือบตรงตัวครับ โดนหลัง ไซส์สวยอยู่ นี่ ปลานิล ได้ ผมเล็งตรงนี้อะ ถ้าเล็งใต้ท้องโดนตรงกลาง เกือบไปแล้ว ไม่ใช่อะไร เกือบไม่โดนครับเพื่อนๆ โอเค ไม่แห้วแล้ว โดนครับ โดน ปลานิลครับ ไซส์ไม่เล็กครับ นี่ นี่ ไซส์สวยครับเพื่อนๆ โอ้โห โอ้ ครึ่งโลมีแน่ครับตัวนี้ นี่ โอ้ ไซส์ มองหน้าผมอยู่ครับ ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่ โอ้โห ไซส์สวย ไซส์สวย เมื่อกี้ผมเล็งใต้ตัวแบบ มันลอยลึกพอลางๆ ครับเพื่อนๆ แล้ว โอ้โห ไซส์สวย ประมาณนี้ใช่ไหม ผมเล็งประมาณเนี้ย เมื่อกี้ โดนตรงกลางครับ เกือบกลางเลย ตอนแรกเห็นชะโดป๊อกว่าจะยิงแล้ว ผมเหลือบมาเห็นตัวเนี้ยมันโผล่ขึ้น อ้วนตับเลยตัวนี้ โอเคครับผม ไม่แห้วแล้ว ไม่แห้วแล้ว ได้ไซส์สวยฝากเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆ โอเคครับผม เป็นลูก 35 นะครับ หัวพอก ก็สังเกตได้ว่าผมจะไม่ชอบปลดปลาแบบว่าปลดสายออกก่อนเนาะ ผมจะชอบค้างสายไว้ก่อน เอาปลาใส่กระชังฮะ มันจะชัวร์กว่า ถ้าปลดแล้วปลาหลุดเนี่ย ถ้าเป็นปลาช่อนเนี่ยจะเอายากฮะ แต่นี่เป็นปลานิลฮะ ยังไงก็ได้ แต่ก็เอาชัวร์ไว้ก่อน ดูครับว่าโดนไหม ไม่โดนครับ โอ้ ผมเล็งสูงไปนิดเดียว เฮ้ย ปลาช่อนป๊อกครับ ไซส์น่าจะสวยอยู่ ใจร้อนด้วยครับ ผมเห็นแล้วผมก็ค่อยคลานมานะเพื่อนๆ โดนครับเพื่อนๆ โดน ติดอีกแล้ว ติดไม้ โอ้โห หลุดไหม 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 เดี๋ยวมันขาดครับเพื่อนๆ ไปพันกอไม้ฮะ โอ้ หลุด โอ้ย หลุดต่อหน้าต่อตาเลยเพื่อนๆ เฮ้ย โห ยิงท่ายากซะด้วย แบบนี้ฮะ โอ้ เซ็งเลย โดนครับ ตัวนี้เต็มๆ ตัวนี้เต็มๆ ติดไม้ซะด้วย โอ้โห รอบนี้ผมไม่ดึงดีกว่าครับ ผมจะลงไปเอามัน อะไรวะ โอ้ หลุด โอ้โห หลุดครับเพื่อนๆ อะไรวะ ไปถึงตัวแล้วนะครับ ผมไปถึงตัวแล้วอะ โอ้ย ผมซัดเต็มๆเลยครับ แล้วมันดิ้น ดิ้น ดิ้นจนหนังมันขาดไปเรื่อยฮะ โอ้โห ไซส์พอได้นะ ไซส์รุ่นนี้อะฮะ รุ่นแขนผมอะ โอ้ แล้วยิงไม่ไกลด้วยนะ เมื่อกี้ เฮ้ย สองตัวแล้วหลุด บอกเลยครับว่าเซ็งครับ ผมบอกเลย <laughs> อะไรวะ ผมเห็นมันตั้งแต่ตรงเนี้ย เนี่ย ผมเพิ่งเห็นตรงเนี้ย แล้วไซส์แบบ อื้อหือ อุตส่าห์ลงไปเอาใจเย็นๆแล้วนะ แล้วมันติดแบบว่ามันสะบัดให้หนังขาดได้ฮะ ถ้าผมหย่อนไปมันก็ ผมหย่อนแล้วนะ แต่ว่าสาย PE มันตึงอยู่กับพวกไม้ไผ่อะฮะ โอ้โห โอ้ เจ็บใจมากเพื่อนๆ ผมขอเล่าให้ฟังหน่อย ไอ้จังหวะนั้นน่ะ คือผมใจร้อนใช่ไหม ผมดึงแล้วก็ผมรั้งไว้อะ มันก็เลยขาด ไอ้ตรงเนี้ยไม่น่าขาด ผมบอกเลยว่ามันโดนเกือบกลางตัวนะ หลังขาด ไม่ใช่ว่ามันหลุดแบบนั้นนะ อธิบายใหม่ เฮ้ย ดูน้ำเสียงผมก็รู้ว่าผมเสียดายไม่เสียดายฮะ ไซส์มันสวยอยู่อะ ไซส์มันพอได้อะ แบบมัน อื้อหือ แล้วมันติดไม้ไผ่แค่ตรงเนี้ย คือมันติดให้มันสะบัดให้หนังขาดอะครับผมเพื่อนๆ แบบว่าเนี่ยปลายลูกตรงเนี้ย มันติดอยู่กับไม้อีกด้านนึง นึกออกไหม มันสักอยู่แบบเนี้ย ถ้าว่าปลายตรงเนี้ยหลุดอะ ผมดึงขึ้นมาได้นะ แต่ว่ามันติดไม้อยู่อีกฝั่งนึง ที่ผมงัดขึ้นมาฮะ เฮ้ย เดี๋ยวลองดูอีกครับ มันไม่ไกลเลยครับเนี่ย ผมชอบมากนะ ยิงใกล้ๆแบบเนี้ย เป็นใครใครจะไม่ชอบใช่ปะล่ะ ตอนเนี้ยเพื่อนๆ ฝนไล่หลังเรามาละ <laughs> เดี๋ยวเดินออกไปเรื่อยๆดีกว่าครับ หรือว่าผมจะรอฝนหยุดดีวะ แบบว่ายอมตากฝนอะ เพราะว่ามันน่าจะตกไม่นานนะ เพราะว่าเมฆมันสั้นๆแค่เนี้ย เดี๋ยวผมไปหาหลบต้นไม้ใหญ่ก่อน ถ้ามันนานหยุดค่อยกลับก็แล้วกัน ปลาขึ้นดีด้วยครับจุดนี้ อ่ะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ ผมว่าจะรอแล้วฝนมันตกไม่หยุด นี่ครับ ปลานิลไซส์สวยหนึ่งตัว สองตัว ปลาช่อนสองตัว หลุดหมด น่าเสียดาย ใครอยากให้ผมไปย้ำแค้นเม้นต์มานะครับ ว่าอยากให้ผมไปซ้ำหมายไหม เดี๋ยวรอบหน้าผมจัดให้